สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกันสวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ เราก็ยังคงเรียนรู้ในหน่วยต้นไม้ที่รักอยู่นะคะเด็กๆ แต่วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในหัวข้อเรื่อง การปลูกต้นไม้และการดูแลรักษาต้นไม้ค่ะ ต้นไม้นั้นมีความสำคัญและมีประโยชน์ต่อเรามากน้อยขนาดไหน เด็กๆก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ และต่อไปเราก็จะมาช่วยกันปลูกต้นไม้และดูแลต้นไม้กันนะคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปเรียนรู้ในคลิปวิดีโอกันเลยนะคะเด็กๆ
ต้นไม้งามที่มีประโยชน์มากมาย เป็นแหล่งพักพิงอาศัยของเรา ต้นไม้โตที่ใหญ่ดูแล้วมั่นคงช่างดูสมบูรณ์ช่างดูแข็งแรง ต้นไม้ดีให้เราได้เย็นชื่นใจ มาเป็นร่มเงาให้สัตว์มากมาย ต้นไม้โตยังมีรากเกาะพื้นดิน ไม่พังทลายเมื่อดินอ่อนตัว มาพวกเราปลูกต้นไม้กันดีกว่า ให้เราได้อาศัยเป็นร่มเงา สบายมีต้นไม้มาคอยบัง ให้เย็นกาย มาพวกเรามีต้นไม้ให้ช่วยกัน รักษาอย่าให้ใครที่คอยมาทำลายโลกไม่ร้อนเพราะเราช่วยกันดูแล ต้นไม้ยังผลิตอากาศชื่นใจบริสุทธิ์ชื่นบานให้เราหายใจ ต้นไม้เป็นเพราะธรรมชาติสร้างมา ให้โลกของเราอุดมสมบูรณ์ มาพวกเราปลูกต้นไม้กันดีกว่า ให้เราได้อาศัยเป็นร่มเงา สบายมีต้นไม้มาคอยบัง ให้เย็นกาย มาพวกเรามีต้นไม้ให้ช่วยกัน รักษาอย่าให้ใครที่คอยมาทำลายโลกไม่ร้อนเพราะเราช่วยกันดูแล ต้นไม้ยังผลิตอากาศชื่นใจบริสุทธิ์ชื่นบานให้เราหายใจ ต้นไม้เป็นเพราะธรรมชาติสร้างมา ให้โลกของเราอุดมสมบูรณ์
สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กได้ฟังเพลงต้นไม้กันไป เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมเอ่ย ในเพลงได้พูดถึงประโยชน์ของต้นไม้เยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ไม่ว่าจะให้อากาศที่สดชื่น ให้ร่มเงา เป็นแหล่งพักอาศัยของคนและสัตว์ อีกทั้งรากของต้นไม้ยังมีความแข็งแรง สามารถยึดดินไม่ให้พังทลายได้ง่ายด้วยนะคะ จึงอยากจะชวนให้ทุกคนมาช่วยกันปลูกต้นไม้ ดูแลรักษาและไม่ทำลายต้นไม้ เพื่อให้โลกของเราน่าอยู่และอุดมสมบูรณ์นั่นเอง การปลูกต้นไม้และการบำรุงดูแลรักษาต้นไม้กันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราไปเรียนรู้ขั้นตอนการปลูกต้นไม้กันก่อนนะคะเด็กๆ ไปกันเลยค่ะ
อุปกรณ์ที่ใช้ในการเพาะปลูก ช้อนปลูก ใช้สำหรับขุดดิน ขุดหลุมปลูก หรือขุดย้ายต้นกล้า ส้อมพรวน ใช้สำหรับพรวนดินรอบๆต้นพืช เพื่อทำให้ดินร่วนซุย บัวรดน้ำ ใช้สำหรับรดน้ำพืช น้ำที่ออกจากฝักบัวจะกระจายเป็นฝอย ทำให้พืชได้รับน้ำอย่างทั่วถึง กระถาง ควรเลือกกระถางให้มีความเหมาะสมกับพืชผักสวนครัวที่จะปลูก ไม่ควรใช้กระถางที่มีขนาดใหญ่หรือเล็กจนเกินไป จอบ ใช้สำหรับขุดดินแข็งๆ เสียม ใช้สำหรับขุดดินในที่แคบๆ ขั้นตอนการปลูกพืชผักสวนครัว เริ่มจากตักดินใส่กระถางจนเกือบเต็ม ควรใช้ดินที่มีความร่วนซุย จะระบายน้ำและอากาศได้ดี จากนั้นโรยเมล็ดพันธุ์พืชผักสวนครัวลงกระถาง แล้วกลบดินบางๆ รดน้ำให้ชุ่ม แต่อย่าให้ดินแฉะจนเกินไป จะทำให้ต้นพืชตายได้ ควรรดน้ำเช้าเย็นอย่างสม่ำเสมอ เมื่อพืชผักสวนครัวมีอายุได้ 2-3 สัปดาห์ ให้ทำการใส่ปุ๋ยเพื่อเพิ่มแร่ธาตุในดิน จะทำให้พืชผักสวนครัวเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น จากนั้นพรวนดินรอบๆ เพียงเท่านี้เราก็จะได้พืชผักสวนครัวที่มีความสดใหม่ไว้รับประทานแล้ว
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ การปลูกต้นไม้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เมื่อเราได้เรียนรู้การปลูกต้นไม้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาดูการบำรุง ดูแลรักษาต้นไม้ของเรา ให้เจริญเติบโตและแข็งแรงกันนะคะ หนึ่งเลยก็คือ เราต้องหมั่นดูแลรักษาต้นไม้ของเรา โดยการรดน้ำต้นไม้ทุกวันอย่างสม่ำเสมอนะคะ ถ้าเป็นต้นไม้ต้นเล็ก เด็กๆควรใช้บัวรดน้ำในการรดน้ำต้นไม้นะคะ แต่ถ้าต้นไม้ของเราเป็นต้นไม้ต้นใหญ่ เด็กๆสามารถใช้สายยางในการรดน้ำต้นไม้ได้นะคะ เมื่อเรารดน้ำต้นไม้อย่างสม่ำเสมอแล้วนะคะ เราควรหมั่นพรวนดินและใส่ปุ๋ยให้ต้นไม้ด้วย เพราะการพรวนดินจะทำให้ดินร่วนซุย ถ่ายเทอากาศได้ดี และควรใส่ปุ๋ยเพื่อบำรุงดินด้วยนะคะ เพราะรากของต้นไม้จะชอนไชดูดสารอาหารจากน้ำและดินนะคะเด็กๆ และอุปกรณ์ที่ใช้ในการพรวนดินนะคะเด็กๆ ได้แก่ ช้อนปลูก ส้อมพรวน จอบ และเสียมนะคะ จอบและเสียมเป็นอุปกรณ์สำหรับผู้ใหญ่นะคะเด็กๆ เด็กๆไม่ควรนำมาใช้นะคะ ถ้าเด็กๆอยากช่วยผู้ปกครองพรวนดิน เด็กๆควรใช้ช้อนปลูกหรือส้อมพรวนสำหรับเด็กนะคะ และคอยกำจัดวัชพืชหรือหญ้าที่รกรุงรังนะคะ เพราะจะมาแย่งสารอาหารจากดินของต้นไม้ที่เราปลูกได้นะคะเด็กๆ นอกจากการกำจัดวัชพืชหรือหญ้าแล้วนะคะ เด็กๆต้องคอยหมั่นดูแลแมลงที่จะมากัดกินหรือทำลายต้นไม้ของเราด้วยนะคะ เช่นหนอนผีเสื้อ ตั๊กแตน เพลี้ย แมลงต่างๆเหล่านี้นะคะ จะคอยกัดกินต้นไม้ของเราทำให้ได้รับความเสียหาย หรืออาจจะทำให้ต้นไม้ของเราตายได้นะคะ และถ้าต้นไม้ของเราเป็นต้นไม้ที่มีกิ่งเยอะ และต้นไม้ใหญ่นะคะ เราต้องคอยตัดแต่งกิ่งให้ต้นไม้ของเราสวยงามอยู่เสมอนะคะ และข้อสุดท้ายนะคะเด็กๆ เมื่อต้นไม้ของเราโตขึ้น เราไม่ควรทำลายโดยการตัดหรือเด็ดดอกไม้มาเล่นนะคะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้การปลูกต้นไม้และการบำรุงดูแลรักษาต้นไม้กันไปแล้วนะคะ
เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าความสำคัญของต้นไม้นั้นมีมากมายมหาศาลขนาดไหน เพราะฉะนั้นเราทุกคนควรช่วยกันปลูกต้นไม้ และดูแลต้นไม้ให้คงอยู่คู่โลกของเราตลอดไปนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้คุณครูก็หวังว่าเด็กๆคงจะได้รับความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในวันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะ บ๊ายบาย